คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็ได้เวลามาเข้าครัวทำกับข้าวกันแล้วค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้ใครที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งอาจจะบ่นน้อยใจว่าแหมบางเมนูเนี่ยทำยากหรือว่าต้องใช้วัตถุดิบที่หาซื้อยากนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะรับรองค่ะว่าทำได้ง่าย ๆ วัตถุดิบก็มีอยู่ทั่วไปเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอะไรอร่อยๆทานกันค่ะ แต่ว่าเหมือนเคยตามคอนเซปต์ของรายการเราก็ต้องดีกับสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้จะมาทำทูน่าชุบแป้งทอดทานกันค่ะ ส่วนผสมที่มีอยู่ด้านหน้านี้เลยตามสัญญาค่ะ หาซื้อได้ไม่ยากค่ะ ส่วนผสมค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็จะมีหมูบดค่ะ เกล็ดขนมปัง ข้าวโพดหวาน ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่เอาไว้สำหรับชุบแป้งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันสำหรับใช้ทอดค่ะ แป้งมันค่ะ ไข่ขาว พริกไทยดำ เกลือ และก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นทูน่าสเต็กในน้ำแร่ค่ะ ดีกับสุขภาพมากๆ แล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยค่ะ แล้วก็นี่เป็นไข่สำหรับไว้ชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ เริ่มต้นก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมาทำตัวของ เจ้าทูน่ากันนะคะ จริงๆแล้ววิธีทำเนี่ยง่ายมากจนน่าตกใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราก็ไม่ต้องบอกใครสิคะว่ามันทำง่ายค่ะ เอาเป็นความลับของเราสองคนก็พอนะคะ อย่างแรกเลยก็ผสมหมูค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นเจ้าทูน่าสเต็กในน้ำแร่นี่แหละค่ะ อร่อยมีประโยชน์กับสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมา แกะทูน่า แล้วก็เอาน้ำออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะมายีให้เขานิ่มฟูละเอียดค่ะ จะได้ไปผสมกับเนื้อหมูบดได้ง่ายๆ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ชุบแป้งทอดปกติใช้เป็นกุ้งใช่ไหมคะ หรือบางทีเนี่ยถ้าเป็นพวกอาหารอย่างทอดมันพวกอะไรแบบนี้เราก็จะใช้เป็นปลาอย่างปลากรายปลากระพง แต่ว่าคุณว่าถ้าใช้ปลาพวกนั้นเนี่ยบางทีเราต้องเอาไปทำให้สุกก่อน แล้วก็เอามาแกะเอามาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าใช้เป็นทูน่าเราเปิดกระป๋องมาปุ๊บพอมายีก็เอาไปใช้ได้เลยสะดวกมากๆค่ะคุณผู้ชม ยิ่งใครนะคะที่คิดว่าจะทำเมนูนี้ให้น้องๆหนูๆทานเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใช้เป็นทูน่าเพราะทูน่าเนี่ยเขาจะมีเจ้าโอเมก้า3อยู่ ซึ่งโอเมก้า3นี้นะคะคุณผู้ชมจะไปช่วยเสริมสร้างในเรื่องของพัฒนาการสมองของเด็กๆค่ะทำให้เรียนรู้อะไรเร็วขึ้นนะคะ มีพัฒนาการที่ดี ฉลาดความจำดีด้วยล่ะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ <laughs> ยีทูน่าจนละเอียดน่าทานแล้วนะคะ จริงๆตอนนี้ก็ทานได้แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับหมูบดค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้มือที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ หมดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยไข่ขาวค่ะ อันนี้แป้งมันนะคะ ลองดูเนื้อของส่วนผสมดูนะคะคุณผู้ชม ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งไปเนี่ย ก็อาจจะต้องเติมน้ำมันพืชลงไปสักช้อนหรือว่า2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ วันนี้ทอดมันของเราก็ปรุงรสกันแบบง่ายๆนะคะ มี ซีอิ๊วขาวค่ะ มีเกลือนะคะ เกลือนิดนึงก็พอค่ะ แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ นวดผสมให้ทุกอย่างเนี่ยเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวค่ะ พอนวดจนส่วนผสมนะคะ เริ่มจะเหนียวเหนียวหนืดๆแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นกันไว้ก่อนนะคะ แล้วพักไว้แป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ทูน่าชุบแป้งทอดของเรานะคะ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอน ของการนำมาปั้นเป็นก้อนนั่นเองค่ะ ปั้นเป็นรูปทรงอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องปั้นให้เขาฟูๆกลมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังจากทอดแล้วเนี่ยบางทีเขาก็จะหดตัวลงค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเอานี่เลยค่ะ เราก็จะเอาเนี่ยแหละค่ะ เจ้าข้าวโพดหวานใส่ลงไปตรงกลางนิดนึงค่ะ เหมือนเป็นการใส่ไส้ให้กับทูน่าชุบแป้งทอดของเราค่ะ แล้วก็ชุบไข่อีกทีนะคะ ทีนี้ก็นำไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ถ้าชอบเป็นเกล็ดขนมปังหนาๆเยอะๆเลยนะคะ ก็อาจจะชุบไข่อีกรอบนึง แล้วก็กลับมาชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบนึงก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ในช่วงที่เราจะทอดเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของน้ำมันก่อน น้ำมันเนี่ยก็ต้องร้อนปานกลางนะคะ ถ้าไม่ร้อนเนี่ยตัวของทูน่าชุบแป้งทอดของเรามันก็จะอมน้ำมันไม่น่าทานค่ะ แต่ถ้าร้อนไปข้างนอกก็จะไหม้ข้างในก็จะไม่สุกนะคะ น่าทานไหมล่ะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ กลิ่นเนี่ยหอมโชยขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมตามสัญญาค่ะ แค่นี้เราก็ได้เมนูที่อร่อยดูดีนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายๆค่ะ กับเมนูทูน่าชุบแป้งทอดค่ะ เมนูนี้นะคะต้องลองทำเลยค่ะ แล้วจะติดใจนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก Select Tuna ในเครือ TUF นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตร หรือว่าอยากจะแนะนำข้อมูลแนะนำเมนูใหม่ๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจของเรานะคะ ช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกูเนี่ยทนกลิ่นหอมของทูน่าชุบแป้งทอดไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ